สวัสดีค่ะ คงจะจำวันที่ผิด น่าจะจำวันที่ผิด เพราะปกติแล้วเห็ดผึ้งไม่เกิดในเดือนกรกฎา แต่เห็ดที่เห็นนี่เป็นเห็ดพิษนะคะ เมื่อกี้เดินไปดูจุดที่เจอมันปูเยอะที่สุดครั้งแรกปีที่แล้ว เต็มเลย ปีนี้ยังไม่มีแม้แต่ดอกเดียวค่ะ ก็ไม่รู้ว่าปีนี้เขาจะเกิดมาให้เก็บไหม ส่วน Indian Pipe หรือว่า Ghost Flower ก็ยังเยอะอยู่ กอนี้ก็กอใหญ่นะคะ แต่แก่แล้ว ไหนดูเกสรเหลืองหรือยัง ยังไม่เหลือง ยังไม่เหลืองแต่เขามีจุดดำแล้ว ดำเหมือนกับดันเมเชียนเลย เหมือนหมาพันธุ์ดันเมเชียน มีไม่แน่ใจว่าเป็นแมลงภู่หรือเปล่า ถ้าแมลงภู่ทำไมตัวเล็กๆ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังวันนี้เจอหมีดำ black bear ค่ะ เป็นหมีดำที่เจอใกล้ที่สุด เท่าที่เคยเจอหมีมาสามสองครั้งแล้วนี่ครั้งที่สาม ครั้งนี้ใกล้ แต่บังเอิญช่วงนั้นไลฟ์อยู่ ภาพในไลฟ์มันจะมองเห็นไม่ชัด แต่ป้ามองเห็นชัดมาก ร้องไห้ด้วยค่ะ แบล็คเบอร์รี่ยังไม่สุก ถ้าสุกลูกจะเป็นสีดำเหมือนตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวจะเดินไปดูอีกจุดหนึ่ง จุดหนึ่งเยอะๆค่ะ เห็ดของดอกเนี้ย ป้าเจอไว้ เจอเห็ดดอกนี้ สี่ปีมาแล้วนะคะ ซึ่งช่วงนั้นเห็นเห็ดบนขอนต้องเรียกว่าเป็นหลินจือหมดเลย เขาไม่ใช่เห็ดหลินจือนะคะ เริ่มผุแล้ว ของถ้าไม่ผุจะดอกใหญ่มากค่ะ นี่เริ่มผุแล้ว วันนี้มาเดินดูเห็ด นึกว่าพวกเห็ดต่างๆเกิดแล้วคือเห็ดผึ้ง สีชมพูสีแดง แล้วก็แชนทาเลนหรือเห็ดมันปู ยังไม่มีแม้แต่ดอกเดียวค่ะ เจอหมีด้วย เจอหมีดำตัวใหญ่ เสียดายไม่ได้ถ่ายวิดีโอ มีอยู่แต่ในไลฟ์ <laughs> ในไลฟ์มันไม่ชัดเพราะว่าในป่า ในป่ามันเน็ตมันไม่ไม่ดี โห ถ้าเป็นเน็ตดีๆนะ เห็นชัดเลยล่ะค่ะ ดูดอกเห็ด หลายดอกนะ ที่เน่าไปแล้วก็หลายดอกค่ะ ดอกเนี้ยเด่นสุดค่ะ อยู่กลางขอนเลย กว้างประมาณคืบครึ่ง ยาวคืบครึ่ง โอ้โห สมดุลนะเนี่ย เป็น เป็นรูปวงกลมเลย อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ Poison Ivy นะคะ Poison Ivy มันจะเป็นสามใบข้างล่างน่ะ ข้างล่างนั้นใช่ค่ะ นั่นนะคะ อันนั้นน่ะใช่ นั่นน่ะ มันจะเป็นสามใบ แต่อันนี้ไม่ใช่ โอ้โห ดูดอกเขา ดูดอกนั้น นั่นนะ มันจะมีกลิ่นหอม แต่ไม่แน่ใจว่าใช่ Dryad Saddle ไหม เพราะว่าขอบมัน แต่มันน่าจะใช่ เพราะลักษณะมันเหมือนปีกเหยี่ยว เป็นลายๆ น่าจะใช่ค่ะ โอ้ย ยุง อย่ากัด อย่ากัด ส่วนดอกนั้นอยู่ตรงนั้น เอ๊ะ หมาไปไหน อ่ะ อยู่ตรงนั้น น้อง น้อง โถ น้องสาร <laughs> เห็นอะไรไหมคะ ไหนล่ะ ไหนล่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย สงสาร เขาชอบนะ ไม่ใช่เขาไม่ชอบมา น้อง น้องทำอะไรอ่ะ น้องทำอะไร อุ้ย ทำไมนอนลงแบบ น้องทำอะไรลูก ไป ไป ชิมัง แน่ต้องหลอกอย่างเงี้ย อ๋อ ปกติอยู่ ถ้าหลอกก็ชิปมัง เขาร้อนค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินไปขึ้นรถกลับแล้ว เดินมาบอก เอ๊ะ เห็นสีขาวๆ เป็นนางรมหรือเปล่า พอเข้ามาดูแล้ว รู้เลยว่ามันเป็นเห็ดปีกเหยี่ยว ตรงนั้นก็ดอกใหญ่พอๆกันเลย แล้วอยู่ใต้ขอนค่ะ ที่มันเน่าหล่นลงไปอะ ประมาณเกือบสิบดอก ดอกใหญ่มาก ไม่ได้สนใจไปทำคลิปที่ที่เจอครั้งแรกเยอะๆนะคะ เพราะว่ามันไม่อร่อย อ่า
ปีน้อยจริงๆปีนี้ ไม่เคยมีน้อยอย่างนี้เลยน้อยจริงๆดอกหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าดอกแรกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ช่อนี้ใหญ่ที่สุดน้อยจริงๆไม่เคยน้อยอย่างนี้เลยเป็นเพราะอะไรไม่รู้เดี๋ยวตรงนั้นมีอะไรอีก น้อยมากไม่รู้ค่ะ น้อยจริงจริง มีแค่นี้โอเค โอ้ย ไม่เคยน้อยอย่างนี้เลย คือที่เต็มยาวประมาณคนสิบคนอะเดี๋ยวทำไมมันน้อยลง เป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้ เป็นเพราะว่ามีคนมาเก็บไปก็เลย มันก็เลยไม่ใหญ่เลย เลยก็เลยไม่เยอะเลย โอเค มีแค่นี้ก็เก็บแค่นี้ แต่วันนี้เราไม่เก็บหรอกค่ะ เอาไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้อีกวันนึง ให้ดอกเขาใหญ่กว่านี้นิดนึง เริ่มเป็นนี้แล้ว โอ้ยเริ่มไม่ค่อยตก
นี่ก็ต้นเบิร์ชนะคะ ก็ไม่รู้ว่านั่นคือชากาหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่เบิร์ช ไม่ใช่เบิร์ชค่ะ เป็นโอ๊กชนิดหนึ่งไม่ใช่เบิร์ชนะคะ งั้นไม่ใช่ชากาแล้ว เป็นเนื้องอกของไม้ ไม้อยู่ใต้ร่มแปะก๊วย จะให้ดู ลูกแปะก๊วย มองอย่างเงี้ยเหมือนไม่ดก สีขาวๆ แต่มันดกนะคะ มองไม่เห็น เนี่ย ลูกใหญ่ไหม ไปดูอีกต้น เห็นผู้ชายสองคนเขาเดินมา น่าจะเป็นคนญี่ปุ่น แล้วเขาถ่ายรูป พอดูอีก อ้าว นี่มันเป็นดอกไม้จริงค่ะ โผล่ออกมาจาก ตึกปูน เป็นดอกไม้จริงนะคะ ยังสงสัยอยู่ว่านี่มันเป็นมันเทศหรือเปล่า ที่เขานิยมปลูกประดับนะคะ มีสีน้ำตาลด้วย แล้วก็มีสีเขียว เมื่อกี้ถ่ายรูปถาม Google ก็บอกว่าเป็นสวิต เป็น เป็นมันเทศค่ะ ส่วนต้นนี้ เดี๋ยวจะให้ดูอีก กระถางหนึ่ง นี่ค่ะ ถามอันเนี้ย โอ้โห ตอบไปมั่วเลย ตอบไปว่าจำไม่ได้แล้วค่ะ ไม่ได้ตอบว่าเป็นสวีทโพเทโต้นะคะ ทั้งๆที่ใบเดียวกันเลยคนละสีเท่านั้น จะเก็บพลูคาวไปกินกับส้มตำ ซื้อมะละกอดิบมา มันเป็นมะละกอกินสุกนั่นแหละค่ะ แต่จะซื้อมาตำ เก็บสีนี้ก่อน เก็บไปไม่เยอะนะคะ เก็บไปทีไรกินไม่ทัน สีเนี้ยสวย สีเนี้ยสวย สีชมพู อันนี้เป็นขอบเขียว เก็บแล้วเดี๋ยวก็แตกอีก พอแล้วค่ะ เท่านี้ มีขอบชมพู มีขอบเขียว แล้วก็แบบไม่มีขอบ อันนี้แบบไม่มีขอบ แบบไม่ด่าง นี่ค่ะ เก็บไปแค่เนี้ย ตรงนี้หน่อยนึง โอ้ย หัวเราะดังเหลือเกิน เท่านี้แหละค่ะ ที่เป็นจุดอย่างนี้นะคะ เนี่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นรานะ ถ้า ถ้าเป็นจุดแบบนี้คือตัวยาจะเยอะ เก็บไว้ซะเลย นี่อีก อันนี้ค่ะ อันเนี้ย นี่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  อันเนี้ย สังเกตแล้วถ้าเป็นจุดมันคือต้นที่มันแก่ เนี่ย อันนี้ไม่มีจุด มันจะเป็นจุดสีน้ำตาล สวยไหม สวย สวยค่ะ เดี๋ยวให้ดูอันเนี้ย เหมือนใบบอนเลย ดู มันแปลกนะ มันด่างหมดเลยทุกสิ่งทุกอย่างทุกวันเนี้ยค่ะ มันขึ้นอยู่กับอากาศหรือเปล่าไม่รู้ บรรยากาศหรือเปล่าไม่รู้ นี่จบคลิปจริงๆ ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> โอ้โห ดูใบข้างล่างอะ เท่ากับ เท่ากับใบพลูเลยนั่นน่ะ ทางซ้ายค่ะ แล้วส่วนนั้นด่างสวยนั่นน่ะ ชอบ ขอบคุณมากๆนะคะ ไว้พบกันใหม่ วิดีโอหน้าค่ะ เห็นดอกหน้าวัวแล้วชอบ ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ